โย่ของมาส่งแล้ว เย่ ไฮโยก็ต้องขอกราบเสียงทุกท่านที่เข้าชมรายการ Cape Toys Channel เป็นอย่างเช่นเคยนะคะโอเคนะคะ วันนี้เคปก็ จะมาแกะพัสดุจาก Shopee ก็คงจะรู้นะคะว่าเป็นอะไร เป็น Photoset BNK Debu รุ่น2นั่นเองนะคะ คือเคปต้องการ SSR แล้วตา คงจะรู้นะเคป คามิโอชิใคร คือคามิลาตานะคะ โอชิจูเน่ โอชิมี2คนคือ เคปโอชิวีรยากับ เอ้ยมี3คนที่โอชิจูเน่แล้วก็วีรยาแล้วก็ฟอนนะคะ โอชิ3คนนี้ โอ้ย แต่สั่งเนี่ยสั่งเป็นปกละตามา เดี๋ยว นี่คืออะไร หนานี้ <laughs> หนานี้ โอเคก็มาแกะกันเลยนะคะ นี่แพ็คอย่างดีมาก อันนี้สั่งมาตั้งแต่เดือน อะไรไม่รู้เคปลืม เพิ่งได้ของเนี่ยเขาได้ของกันเกือบหมดแล้วอะ มาดูซิจะมีสิทธิ์ลุ้น SSR กับเขาบ้างไหม ไม่รู้ SSR แล้วตาออกหมดยังอะ ไม่แน่ใจ โอเคก็แล้วตาปก3ปกนะคะ เป็นปก A ปก B ปก C นะคะ ก็มันสามารถเลือกปกได้นะคะ แล้วตาโอ้น่ารักโอ้น่ารักมาก เริ่มตั้งแต่ปก A เลยนะคะ ก็เหมือน Photoset ทั่วไปเนาะ ถุงมือ โนถุงมือนะคะ ตอนนี้ แล้วตานะคะ อุ้ยน่ารัก โอ้ยน่ารักจัง มิวนิก ว้าว อุ้ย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  เอามาดู ผักขม ผักขมนะคะ แล้วก็อะไรอ่ะ ออม น่ารักอ่ะ ขมิ้น อุ้ยน่ารักว่ะน่ารักจัง เอาง่ายๆรุ่น2เคปโดนตกหมดเกือบหมดทุกคนอ่ะ ไม่ได้เกือบเป็นดีๆอ่ะ เอาจริง มาเซตที่2นะคะ คือเซตเคปสั่งแค่3เซตนะคะ งบมีแค่นี้ ชิป โนถุงมือเช่นเคยนะคะ เป็นปก C นะคะ ปกเคปชอบปก C มาก ปก C น่ารัก ซึ่งปก C น่ารักมากอ่ะ อึ๊บ ดีนี่ อุ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย อ๋อ ดีนี่ โอ้ย มันงออ่ะ ใครวะ ไมล่า เอ้ย มายูเหรอ จำสับสนกัน ฝ้าย ผักโขม อุ้ย ผักโขมเซมิแล้วอ่ะ ว้าว ไปขาย อันสุดท้ายนะคะ โอ้ไม่ได้ SSR แน่นอนเลย ไม่ได้จูเน่ด้วยเนี่ย วิรยาอยู่ไหนล่ะ วิรยา ฟอนอยู่ไหน อยากรู้ เอ็ม มายู เซมิแล้ว ได้อันนี้เป็นคอมปกตานะคะ มายู โอ้ นัทลีน ว้าว อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอชิเหมือนกัน ใครอะเค้กไอ้ นี่ไอ้ยะ ซ้ำ โอ้ยเศร้า คือเคปโอชิน่ะ ก็โอชิเคปก็โอชิน่ะ ตามนี้เลยนะคะ อุ้ย งอนโอ้ยนี่โอ้ยอุ้ย คือเคปโอชิโอชิหลายคนจะจำไม่ได้นะคะนัทลีนเค้กแล้วก็ มิวนิกเคกก็โอชิเนาะเอาจริง ไม่รู้อ่ะ โอชิหลายคนเลยอ่ะ <laughs> แต่โอชิที่ชอบสาวดำเนี่ย ก็บอกไปแล้วนะคะต้นคลิป แต่มิวนิกน่ารักมาก อ๋อ น่ารัก อ๋อ ก็ สรุปก็ตามนี้นะคะ ส่วนที่เด็ดสุดเนี่ยคือเคปได้คอมปกละตานะคะนี่ แต่ไอคอมสุ่มเนี่ยไม่ได้นะคะ เศร้า ไม่เป็นไรก็ได้คอมปกละตาก็ดีใจแล้วนะคะนี่ลัตตาลัตตาชีโอ้ยอ่านไม่ออก <laughs> โอเคนะคะ ก็ปก A ปก B เอ้ยปก B ปก C นะคะ ก็ได้มาตามเท่านี้นะคะ มีได้เซมิ2คนคือเซมิมายูกับเซมิผักขมนะคะ ส่วนซ้ำก็ซ้ำแนทลีนะคะ ไม่เป็นไรเนาะ โอเค งั้นคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปชอบกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Cape Toys Channel กันด้วยนะคะ โอเค ก็งั้นไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย see you again bye.